ดูเต้นดูเต้นเห็นไหมพี่ๆเขาเต้น
หนึ่งสอง พอยิ้มหนึ่งสอง เพชรปอยขามาเร็วลูก
ย่อยแล้วย่อยใช้มือพอแล้ว
หนึ่งสอง หนึ่งสองสองสาม
ย่อยใช้มือพอแล้ว
อ่ะ
แล้วมาเรียกแบบเรียกแน่เลยติ
กล้องไงมาเนี่ย
กินด้วยหน่อยค่ะกินด้วยหน่อย
แจ็คกี้กินด้วยหน่อย
อายากี้กินด้วยไหมคะ
กินกับบอย
พูดหน่อย ไปขาแจ็คกี้กินด้วยหน่อย พูดหน่อย โอ้ยเย็นจังเลยอร่อยค่ะ งามนะเย็นมา อร่อยมากเลยค่ะอร่อยจังเลยเฮ้ย อร่อยไหม
ที่กรุงเทพ
อร่อยไหมคะ
ตอนนี้
อร่อยไหมคะ
2 วันแล้วเดี๋ยวจะกลับ
กินด้วย โอ้ยอร่อยจังเลยอร่อยจังเลยค่ะ
พี่แจ็คกี้
ได้ซ้อมนั้นบ่ บอก
โอ้ย
มาซ้อมได้ดนตรีกันยังดี บอก
อร่อยไหม อร่อยไหมคะ อะไรค่ะ บ่เป็นตะตกเนาะฝนก็ได้บ่ดอกเมื่อวานกะเหลี่ยมมาอยู่แต่ว่าตก
แมน
ตอน5 ทุ่มเหรอไอ้ที่มันบอก อันนี้เราตัดเองไหมเนี่ยพ่อ
อร่อย
พี่แบงค์
อร่อย อร่อย
ชุดเสิร์ฟปีนี้บ่ใส่กิตันเลย
โอ้ยอยากกินจังเลย
ใส่ไปมันก็บ่งามมัน แมน
โอ้ย
ชุดปีกายได้นี่แม่ตัดแล้วบ่ใส่เอามาใส่ปีนี้
เอาเหรอ
ใช่ ตัดแล้วไม่ใส่
กินด้วยหน่อยกินด้วยหน่อยไม่จะกินด้วยหน่อยครับโอ้ยโอ้ยมึงเนี่ยอยู่ปากคนแหม่โอ้ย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 ลูก
โอ้ ย
หกหมดแล้ว อันหนูกินอันนี้นะ
ไปแล้วไปแล้ว พี่น้องเอ้ย หมอลำแม่ลูกอ่อน
มากหลายไอติม
มันเย็นเนาะ กินด้วยหน่อย กินด้วยหน่อยค่ะ กินด้วยหน่อยค่ะ ไอ้ไอ้เย็นจังเลย อร่อยจังเลยอร่อยจังเลยอร่อย